<coughs> จากเมื่อวันก่อนนะครับที่ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับแม่ตั๊กไปนะครับ แล้วก็มีผลตอบรับเนี่ยก็ในยอดวิวเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วมันก็เกิดกระแสหนึ่งนะครับในคอมเมนต์ของผมว่ามันมีหลายๆคอมเมนต์เลยเยอะมากนะครับ ว่า ให้ผมไปนอนบ้างละให้ผมไปรับยาช่องนั้นช่องนี้บ้างละนะครับ หรือว่ามีการบูลลี่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก่บ้างนะเป็นลุงบ้างฟันหลอบ้างนะครับ ฟันผุบ้าง ไปจัดฟันก่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หน้าตาหนังตาตกนะ ดูเหมือนคนขี้โกง ผมต้องขอบคุณพี่ๆจริงๆครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แต่ว่าผมก็ต้องขอเตือนนิดนึงว่าการคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยคอมเมนต์ให้มันอยู่ในขอบเขตนะครับ พูดคุยกันเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยตอบเกือบทุกคอมเมนต์เพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิปนั้นนะครับ ผมตอบเกือบทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่า เพื่อนๆทุกคนก็คือเหมือนเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยแล้วก็เคยอาจจะหยอกล้อกันนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ว่ากันนะ แต่ทีนี้ก็คือว่าผมต้องบอกก่อนว่าอย่าไปอย่าล้อหรืออย่าบูลลี่อะไรกันเยอะนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณเก่งอยู่ในโซเชียลนะครับ บางทีเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ผมคือผมไม่ใช่คนดังไง คือผมไม่ใช่คนดังไม่ได้คนมีชื่อเสียงนะครับ ผมจะไปเอาอะไรกับพวกเอาอะไรกับพวกคุณอ่ะมันมันไม่ใช่ไงฉะนั้นก็คือว่าผมก็ทำคลิปหนึ่งก็คือมันก็คือเพื่อความบันเทิงอ่ะสองก็คือถ้าเกิดว่า <coughs> ทำคลิปไปแล้วมันปังทำให้คนรู้จักมันก็ดีไปนะครับ เพราะว่าคนรู้จักเนี่ยมันก็สามารถต่อยอดไปได้ เพราะว่าผมเองเนี่ยครับก็คือจริงๆเนี่ยเราก็ทำค้าขายปกตินะครับ แล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มีอาชีพอะไรที่แบบว่า เออไปต้องมีมีชื่อเสียงอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเออเราทำอะไรแล้วมันมีคนรู้จักเนี่ยมันก็ต่อยอดเรื่องของการค้าขายต่างๆได้นะครับฉะนั้นเนี่ยจุดประสงค์ผมมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไปโดเอออยากจะไปดัง อยากจะไปอะไรมันไม่มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าผมอายุจะห้าสิบแล้วอะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันไม่ได้ว่าอยากจะไปดังหรือไปอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันมีผลพลอยได้นะครับ แล้วทำให้ต่อยอดเรื่องของการสร้างรายได้ได้เนี่ยเราก็อยากจะทำใครๆก็อยากทำคือหลายๆคนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเดี๋ยวนี้ใครๆคนที่มาเล่นคนที่มาเล่น TikTok หรือเล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็หวังที่จะมีโอกาสโด่งดังมีชื่อเสียงนะครับ เพราะว่ามันต่อยอดธุรกิจได้ ส่วนคนที่มาคอมเมนต์แล้วก็ว่าว่าคนนั้นคนนี้ต่างๆนานาเนี่ยคุณโอเคคุณเล่นเฉยๆอ่ะเขาคือคุณก็มีชีวิตของคุณไปอะครับคือมีชีวิตคือคุณจะร่ำจะรวยจะจนจะอะไรคุณไม่ได้เล่นโซเชียลคุณไม่ได้หวังอะไร คุณก็ทำงาน คุณก็ทำงานทั่วๆไปของคุณนะครับ คุณก็ได้แค่นั้น แต่ว่าคนอื่นน่ะเขาทำเขาต้องการต่อยอด ในเรื่องของธุรกิจหรือต่อยอดในเรื่องของการค้าการสร้างรายได้มากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยคือการบูลลี่หรือการที่มาคอมเมนต์อะไรที่มันแย่ๆในในเชิงติดลบเนี่ยแล้วไม่สร้างสรรค์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ถ้าเป็นผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นที่เขามีชื่อเสียงแล้วคุณไปบูลลี่หรือไปอะไรต่างๆนานาที่มันไม่ดีเนี่ยอย่างพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะคุณเห็นไหมเวลามีใครคอมเมนต์อะไรมาไม่ดีอ่ะแกบล็อกเลยถูกป่ะแต่ผมอ่ะไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่หนุ่มไง แล้วผมก็ไม่ใช่ดาราฉะนั้นผมจะไปทำอย่างนั้นได้ไงผมก็ต้องง้อทุกคนถูกป่ะ ตอบคอมเมนต์ทุกคนนะฉะนั้นเนี่ยก็คือผมฝากนิดนึงแล้วกันขอร้องนะครับอย่าอย่ามาบูลลี่อะไรผมอย่ามาบูลลี่ว่าฟันผมฟันผมเกฟันผุบ้างไปจัดฟันบ้าง นะหน้าแก่หนังตาตกอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยครับก็คือผมขอละครับอย่าอย่าทำอย่างนั้นเลยนะและยังไงเนี่ยก็คือถ้าคอมเมนต์กันมาก็คือคอมเมนต์กันมาดีๆแล้วกันนะผมฝากนิดนึงนะครับขอบคุณมากเลยครับที่รับฟังกันจนจบนะขอบคุณมากครับ